คุณอนุทินชาญวีรกุล ไปปราศัย บอกนโยบายเกี่ยวกับทหารนั้น นะบอกว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาล เราจะเปลี่ยนทหารเกณฑ์ เป็นทหารอาสา ผมอยากจะบอกคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอย่าไปเชยมากนัก อย่าไปเชย ต้องหาความรู้ประกอบด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะ กองทัพนี่เขาเปลี่ยนจากทหารเกณฑ์ไปนานแล้ว นะเขาเปลี่ยนจากคำว่าทหารเกณฑ์เป็นทหารกองประจำการ <laughs> คนที่ไม่เปลี่ยนคือคุณอนุทินต่างหากเล่า นะยังไปเรียกเขาทหารเกณฑ์ทหารเกณฑ์อีกนะครับความจริงไม่มีแล้วครับปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าทหารกองประจำการ นะถ้าจะเปลี่ยนว่าเปลี่ยนทหารกองประจำการเป็นทหารอาสาอันแล้วแต่ท่านแหละที่บอกโอ๊ยแต่นี้เราถ้าได้เป็นรัฐบาลเราจะต้องเปลี่ยนจากทหารเกณฑ์เป็นทหารกองประจำการไม่ใช่อย่าไปเชยมาก สมัยคุณสุรินทร์คลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหม นะครับนโยบายที่พูดถึงทหารอาสาเนี่ยคุณ สุทินคลังแสงเนี่ยเป็นผู้กำหนดนโยบาย ว่าทหารกองประจำการเนี่ยนะครับเน้นการสมัครใจ นะครับไม่เน้นการเกณฑ์ นั่นก็หมายความว่าให้สิทธิให้ประโยชน์กับทหารกองประจำการ ให้มากที่สุดคิดแม้กระทั่งว่านะทหารกองประจำการใครมาเป็นทหารกองประจำการนี้เนี่ยจะมีธงปักหน้าบ้านถึงขนาดนั้นนะครับ เรียนก็ให้เรียนจบพร้อมเพื่อน นะเป็นทหารไปด้วยมีเงินเดือนไปด้วยแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วย นโยบายเขาไปไกลกว่าคุณอนุทินแล้ว และที่กำลังคิดกันอยู่ณเวลานั้นนะ นะไม่ใช่แค่ นโยบายทหารสมัครใจอย่างเดียวนะครับ เราคิดกันถึงขั้นว่าอาจจะต้องมีกองทุน นะกองทุนทหารกองประจำการด้วยซ้ำไปเขาเหนือกว่านี้อีกเยอะ ไอ้เรื่องเงินเดือนขึ้นมันเรื่องเล็ก นะครับเพราะทหารเนี่ยถ้าเป็นทหารกองประจำการเราไม่ใช่ไปบังคับเข้ามาให้เขาสมัครใจมากที่สุดก็จะเป็นนโยบายที่เหนือกว่าพรรคประชาชนซ้ำไปพรรคประชาชนบอกทหารมีไว้ทำไม ทำไมต้องเกณฑ์ทหารพรรคประชาชนบอกยกเลิกการเกณฑ์ทหารเอาแล้วตอนนี้เป็นไง กัมพูชากัมพูชารบกับไทยเนี่ยถ้าไม่มีทหารกองประจำการเนี่ยนะเจ้าทหารมาจากไหนล่ะ ถูกไหมล่ะทหารไม่จะมาฝึกวันสองวันเราเอาไปรบที่ไหนเขาก็ต้องฝึกกันอันนี้นโยบายพรรคประชาชนก็เหมือนกัน แต่นี่อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี พูดมาเฉยๆโอ้ยผมจะเปลี่ยนจากทหาร เกณฑ์มาเป็นทหารอาสาแน่ทุกคนจะต้องอาสามาเอานะคุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็อย่าไปเชยมากนัก <laughs> นะศึกษาผู้รู้เขาบ้าง จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีศึกษาผู้รู้เขาบ้าง เอ้าวันนี้ฝากความเชยของนายกรัฐมนตรีอนุทินพรรคภูมิใจไทยหน่อยเถอะนะอย่าไปเปลี่ยนทหาร เกณฑ์มาเป็นทหารอาสานะถ้าจะเปลี่ยนต้องเรียกว่าทหารกองประจำการนะคุณอนุทินนะเอ้าฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ